สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ ว่าจะมาดูมาเที่ยวงานตอนกลางคืนนะคะทุกคนแต่ก็มาสายไปค่ะ สี่ทุ่มก็ปิดค่ะทุกคน แม่ Wanapa พลาดอีกแล้วค่ะ ก็เลยได้มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะไม่ร้อนเลยค่ะทุกคนสบายๆนึกว่าจะได้มากินลูกชิ้นกับน้ำจิ้มแซ่บๆซะแล้ว แต่ก็พลาดอีกแล้วค่ะ
Må man ikke?
ต้องรอวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนถึงจะได้มาชิมเนาะแต่จะรอชิมไม่ได้เอาทหารมาทำอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
มาถ่ายรูป หรือว่าทำอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน ดูภาพเอานะคะทุกคน
ตำรวจจะเอาหมามาทดสอบหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน น้องไม่ใช่ จะรอถ่ายรูป ถ่ายรูปปฏิบัติการวันนี้นะคะทุกคน ว่าจะถ่ายรูปแล้วก็จบวันนี้เนาะ โอ้โห น้องหมาเก่งมากอะเรามาดูทางนี้กันค่ะทุกคน โอ้โห ประดับไฟนี่ค่ะ สวยมากค่ะ จากพี่มองมาจากจากโรงแรมนะคะ โรงแรมพี่อยู่ โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว มันมันมืด นั่นโรงแรมอยู่นู่น นี่อยู่นี่ เอ้ย นี่เวียกี้ฟลอตโอ้สวยมาก โอ้ วาสนามีแล้ว Wanapa เอ้ย แค่นี้ก็วาสนา สุดยอดแล้วเอาคิม Kan du tåle jeg vil gerne sitte her nu? Jo, jeg må godt, jeg må godt gå ind her jo.
Jeg vælter det.
Ja.
Nå, må du godt det. Jeg tror ikke, du skal gå ind i midten. Stop. Mm-hmm.
ไป
Kom så ud. Ja, nu har vi sgu set dig. Det går hele, tag hele turen.
Øj, jeg må godt sitte her. For helvede. Her.
Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, man må.
Jo, må godt. Kom. Tag kun her. Sæt kom. Du var meget god.
Jeg går hen og så tager det hele.
Ja,
Og tag den anden side og fandme.
สวยงาม มากค่ะทุก Nej, jeg ikke tage ind i, ind i YouTube. Jeg kan godt tage dig og klippe og så.
Sørg nu frem det der med glimtene og lys og alt det der. Prøv at se, hvordan det blinker. Det er jo flot. Så kan du se det.
สวยงามมากค่ะทุกคน
Det er det, der ser godt ud, ikke?
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ นี่ทุกคนสวยงามมาก
Jeg tror, vi skal forføje os. Så se, der er helt lukket nu.
Ja. Vi lukker, de kommer i morgen.
Ja, det kommer igen i morgen.
Ja. Han er en fugl, mand.
Det går på den anden side. Du går bag. Gå ind på den
สวยงามมากค่ะทุกคน โอ้ไม่มีที่ติเลยอ่ะ เขาจัดได้สวยมากอ่ะ นี่ค่ะ ถึงแม้ว่ามาเข้าในขบวนเอ้ยไม่ได้ถ่ายในขบวนแห่นะคะทุกคน ก็ยังมาได้เห็นนี่ค่ะ มาเห็นเลยค่ะ นี่พอขบวนแห่นี่เราไม่มีกางเกงขายาวใส่กันนะคะทุกคน นี่ดูดอกกุหลาบ สุดยอดมากเลย ดอกกุหลาบไฟเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้โห สวยมาก สวยงามมากค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคนนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ บาย